สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตกะเพรา ก็ใหญ่ต้นใหญ่แล้วนะคะกะเพรา โชค โชคครับ โชค โชค อยากกินกะเพราไก่หรือกะเพราหมูหอมกะเพราไหมลูก โชค บุญโชคเขาก็มานอนตรงนี้นะคะบ่อนเขานอน <laughs> บ่อนเขานอน เขามาดมกะเพราประจำนะคะ ถามว่าอยากกินกะเพราไก่หรือกะเพราหมู มาดูหน้าต่าง บุญโชคชอบดูผักมากเลยค่ะ ต้นบรอกโคลี baby บรอกโคลีต้นใหญ่มาก เหลืออีก2 อาทิตย์ รากเขาก็เต็มอันนี้แล้วนะคะ เต็มกระป๋อง ต้นกะเพราก็ ต้นสูงแล้ว จะเด็ดให้เป็นพุ่มก็ได้นะคะ รอให้มันออกดอกสักหน่อยแล้วก็เด็ดให้มันเป็นพุ่ม ช่วงที่ตอนลงดินก็ได้ อืม อืม เออขี้เกียจเออ ก็มาดูอันนี้นะคะ ผักนอก หรือใบบัวบกภาษาไทย อันนี้ก็เอออะไรใบใบเลื่อยเนาะผักชีใบเลื่อยนะคะ ก็ ผักชีฝรั่งนะคะ แต่ทำไมเขาเรียกผักชีฝรั่งก็ไม่รู้ ก็หน้าตาก็ไม่เหมือนฝรั่งนะคะ อย่างมันฝรั่งอย่างเขาเรียกเพราะมาจากฝรั่งเขาก็ชอบกินเนาะ เขาก็เลยเรียกมันฝรั่งคนไทยนะสมัยก่อน นี่นะ อันนี้ก็กะเพรา เยอะมาก40ต้นกะเพรา นี่นะ แล้วก็นู่น นู่นเต็มหมดเลย ก็มีผักหลายอย่าง ดิฉันก็จะปลูกผักบุ้งผักคะน้ากวางตุ้ง ผักสลัด ต้นหอม เอ่อ ถั่วฝรั่งถั่วสั้นนะคะ เคยปลูกแล้ว แล้วก็เบบี้บรอกโคลี หลายๆอย่างเผื่อ เอาไว้ให้ ลูกค้าที่ ซื้อถั่วงอกนะ เอ้ยไม่ใช่นะ <laughs> ซื้อบลูเบอรี่นะคะ ให้เขาฟรี ซื้อบลูเบอรี่ก็แถมให้เขาไป ผักปลอดสารนะคะ ถามเขาก่อนว่าเขาจะเอาไหมผักปลอดสาร บางคนเขาก็ไม่กินผักนะคะ ฝรั่ง ไม่ค่อยชอบกิน วันนี้ก็อากาศก็ ดีมากเลยค่ะ ดอกไม้ก็ยังไม่ออกนะคะ ดอกไม้ก็ยังไม่ออกเลย ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ